อีกหนึ่งเรื่องที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนางยิ้มนะครับอายุวัย 88 ปี เป็นเรื่องราวที่แปลกมากๆ และอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปชมกันกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าใช้ชีวิตกลางป่าเพียงลำพังนะครับ อายุ 88 ปีแล้ว แต่ว่าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนำไปใช้และตอบแทนคุณของแผ่นดินอีกด้วยนะครับ เป็นประโยชน์อีกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณกฤติยาเปลี่ยนดีครับ
ที่นี่แหละ อย่าว่า <laughs> ยายหญิงนะ สวรรค์ของยาย ถ้ายายอยากคิดชาติหน้าเนี่ยถ้ามีจริงยายอยากมาเกิดที่นี่ <laughs>
สีหน้าของนางยิ้มยิ้มเย้ยยากหรือยายยิ้ม หญิงชราวัย 88 ปีมีรอยยิ้มเกิดขึ้นทุกครั้ง เมื่อได้ถ่ายทอดการใช้ชีวิตบั้นปลาย อยู่ท่ามกลางป่าเขา ที่ตำบลชันโค้ง อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก แม้จะอยู่ในเขตที่ห่างไกลความศิวิไลซ์ไม่มีน้ำประปาและไฟฟ้าใช้ แต่ยายยิ้มได้ยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นแสงไฟนำทางในการดำเนินชีวิต ในทุกเทศกาลสำคัญทางศาสนา หญิงชราคนนี้จะเดินเท้าผ่านเขาลาดชันกว่า 8 กิโลเมตร เพื่อไปถือศีลและปฏิบัติธรรมที่วัดโบสถ์เป็นประจำ กว่า 30 ปีแล้วค่ะที่ยายยิ้มใช้ชีวิตตามลำพังกลางป่า กิจวัตรที่สำคัญของหญิงชราคนนี้ คือการเพาะต้นกล้าเพื่อนำไปปลูกในป่า ระหว่างทาง 8 กิโลเมตร ที่จะเดินไปที่วัดเพื่อทำบุญและถือศีลค่ะ ต้นกล้ากว่า 50 ต้น คือผลงานการปักชำของยายยิ้ม ส่วนใหญ่เป็นไม้ยืนต้น อาทิต้นราชพฤกษ์และต้นมะขาม เพราะสามารถดูดซับน้ำได้ดี อีกทั้งนำมาเป็นอาหารของชาวบ้านและสัตว์ป่า โดยยายยิ้มบอกกับทีมข่าวว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือเดินตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการตอบแทนบุญคุณผืนป่า ซึ่งหากนับตั้งแต่เดินทางเข้ามาอยู่กลางป่าแห่งนี้ ยายยิ้มได้สร้างฝายชะลอน้ำไปแล้วรวม 16 ฝาย และปลูกต้นไม้เฉลี่ยปีละ 300 ต้น
ตรงที่ตรงไหนว่างๆก็ต้องแปลงไป แต่ก็ให้สวยเหมือนนี้ค่ะเปรียบเทียบเหมือนว่าเป็นจ๊ะเขาไว้เนาะเป็นจ๊ะทางธรณีอะไรเนี่ยเนาะยายทำจริงๆที่เป็นฝ่าย ตอนนักศึกษาเขาพระท่านบิณฑบาตให้ทำ อีกสี่ฝ่ายแต่ว่านักศึกษาเขาทำได้สองฝ่าย รวมตั้งยายยันเป็น16ฝ่าย
แม้ว่าลูกชายทั้งสองคนของยายยิ้มจะพยายามรบเร้าให้กลับไปอยู่ด้วย เพราะเป็นห่วงวิถีชีวิตแบบบ้านป่าที่ลำบากและต้องอยู่เพียงลำพัง แต่หญิงชราวัย 88 ปีคนนี้ ยังยืนยันที่จะดำรงชีวิตในที่ดินของตนเองกลางป่าแห่งนี้ พร้อมอุทิศชีวิตที่เหลือเพื่อทำความดี ตอบแทนแผ่นดิน ด้วยสองมือ สองเท้า ตราบเท่าที่ยังพอมีกำลัง วุฒิพงษ์วงศ์สนิทถ่ายภาพ กิติยาเปลี่ยนดี TNN 24 รายงาน
ครับได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แบบนี้ คุณยายยิ้มแล้วก็ยิ้มจริง ๆ มีความสุขมากครับ
ค่ะ ค่ะ